ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับเนาะที่8ตุลาคม65นะครับเนาะ กับพ่อแต้มสิพาเบิ่งตัวเลขแนวทางที่ FC หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มานะครับเนาะพ่อแต้มก็สิพามาเบิ่ง สิเป็นสูตรนี้เนาะครับ FC ที่ว่าได้9กับ0งวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวพ่อแต้มให้เฮ็ดย้อนเบิ่งเนาะครับเนาะ3งวดนี่แหละครับ FC นี่ เริ่มจาก929ครับ เบิ่งไว้เป็นแนวทางนำกันนะ FC แต่มันก็เข้าคือว่านั่นล่ะ FC ก็เห็นแล้วล่ะค่อยคอมเมนต์มา <laughs> พ่อแต้มแล้วให้เบิ่งอยู่เนาะครับเนาะ ครับ แต้มพาเฮ็ดเบิ่งครับ929ล่าง83 725
ใส่น้ำเย็นเอามาใส่นี่
298
กินมันจะว่ามันรสชาติแซ่บบ่
604
ก็ตอนนี้แล้ว ยายบอกว่าใส่
943 703
ไฟกับพริกกับพริก เอาน้ำเย็นเลย
5 971
ในรถนะ ไปเลยไปอ่ะ
540
ไปเลยอ่ะ
631
มันเปิดบ่ได้เพราะว่ามันเหนียว ขนมอ่ะ
ล่าสุดนะครับเนาะ484 669
โอ้ย เปิดบ่ได้ยาย เปิดบ่ได้อะ
206
เปิดบ่ได้
996 278ครับ FC ตัวนี้ เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเนาะ ตัวนี้เลขหน้า ครั้งที่สอง ตัวนี้เลขท้าย ครั้งที่หนึ่ง
มึงว่ามึงฟังกูบอกคือเละ
206 996 278นะครับ206
มึงมา
996 278นะครับ
เยอะเยอะเอามาเพื่อจะใส่ร้อน โอ้ยผมก็ได้หลายแท้ บ่หลายหน่อยของตะวันหลาย
หน่วยสิบร้อยพัน หลักพันนะครับ FC
ว้าย
หลักสิบบน เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หลักร้อย เลขหน้าครั้งที่สอง เลขท้ายครั้งที่หนึ่ง
มึง นี่ มาจาก ตะวันจะไปที่
ครับ FC แต่ว่าตัวนี้มันมีบวกคงที่เนาะครับเนาะ
ได้
ครับบวกคงที่2เนาะครับ FC เนาะ
เป็นคนละไปเลย แม่เลย
บวกไปพร้อมกันเลยครับ FC
แม่แสดง
9บวก3บวก7บวก
ลงเลย
2บวก9บวก8บวก6บวก บวก2คงที่เราจะลืมครับ2บวก ได้46ครับ FC 46 46เข้าเก่าเต็ม6มันบ่ครับ
เยี่ยมไอ้
6
น้องอย่าให้แบบนั้นหมาสิเรีย
6บวก1
เอามาอย่าเชียไอ้ที่ไหม
6บวก1เป็น7ครับบวกเพิ่มแต้มไปซ้ำนี้หนึ่ง
ของมึงเลยเหรอ
หลักพันคือ3เนาะครับ FC เนาะ3บวก หลัก10บนคือ0ก็บ่ต้องบวกครับ FC กลับมาบวก9 9บวก5บวก4บวก0ก็บ่ต้องบวกเนาะครับเนาะมาบวก6นะครับ6บวกบวก2คงที่เฮาจะลืมครับ2บวก นี่ครับ FC ได้29 29
ได้
เฮาเก่าแต่เก้ามันบ่ครับ9บวก1เป็น10 10เฮาก็จะ0นะครับ FC ที่ไปที่มาที่ FC คอมเมนต์มาหาพ่อแต้มเนาะ9กับ0ครับ เอางวดที่จะถึงเนาะครับเนาะวันที่16ตุลาคม65นี่พ่อแต้มก็ขอให้มันเดินต่ออีกเนาะครับ FC เนาะ ครับที่ว่ากะพ่อแต้มให้ไปหลายสูตรแล้วมันก็ไปเบิ่งใส่กันนะครับเด้อ FC มันชนกันบ่ หลักพันคือ4เนาะครับเนาะ4บวก หลัก10บนคือ6 6บวก2บวก9บวก9บวก6บวก2บวก แล้วก็บวก2คงที่เฮาอย่าลืมครับ FC 2บวก
หมาเรียก
ได้40พอดีครับ40
ว่าอย่างไม่ดี ต้องฟัง บ่รู้
40เฮาก็เอาแต่0บ่ครับ FC 0
โอ๊ยบ่รู้
0บวก1ก็ได้1นี่ครับ FC
ว่าจะเล่นเนาะ
สูตรเลขล่างเดินดี2ตัวมาตัวนะครับเนาะ แต่ว่า FC พอเตรียมขอเน้นย้ำอีกนะครับเรื่องเลขหน้าครั้งที่1เฮาอย่า เห็นผิดนะครับเนาะกับเลขหน้าครั้งที่2เลขท้ายครั้งที่1นี่ครับที่พอเตรียมเอาให้เบิ่ง นะครับเนาะ เนี่ย บวก2คงที่เฮาอย่าลืมนะครับ FC ลืมบ่ได้ นะครับเนาะ
อย่าเย็น
มันก็มาเข้า นี่บ่ครับ
จับมึงได้ปะ
เกียรติ งวดล่าสุดที่ FC เห็นน้ำพอเตรียมกับ9กับ0ก็มา0บ่ครับ เนี่ย 9ก็มาบนอีกต่างหาก ที่ว่าเฮาก็เอาเลขล่างเนาะครับ FC เนาะเฮาบ่ได้เอาเลขบน ก็สังเกตเบิ่งนะครับเด้อ FC ก็ลองมาเฮ็ดย้อนหลังเอาเด้อครับเด้อเพราะสิรู้ทางเดินของเลขเนาะครับเนาะ นี่ที่พ่อแต้มเฮ็ดให้สองงวด มันก็เข้ามานี่สองตัวนี่เห็นบ่ครับ งวดสิมานี่เป็นตัวนี้บ่นี่ <laughs> ขออวยพรให้มันเปลี่ยนนะครับเนาะให้มันเดินต่ออีกเนาะ FC เนาะ เอา ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับเด้อ FC พ่อแต้มก็ คำนวณย้อนหลังมาก็ถือเบิดทุกงวดเนาะครับเนาะแต่ว่าก็ใส่งานมาแล้วล่ะ FC พ่อแต้มบ่เอาศูนย์งวดก่อนนั่นเนาะครับเนาะ พ่อแต้มก็บ่อยากเว้าหลายดอก FC ก็ได้ติดตามพ่อแต้มมาที่เข้าใจ เนาะครับ พ่อแต้มบ่มักศูนย์ งวดที่ผ่านมานั่นไปเอาแตะเก้านี่เนาะครับ9กับ8มันผ่านมาบน ศูนย์บ่เอา เอางวดนี้ FC เอาไปจับคู่เอารถเด้อครับได้ FC เด้อเพิ่งเทื่อพ่อแต้มก็คือเห็นมานั่นล่ะครับจับคู่บ่ถูก FC มีความสามารถมีความ เก่งกว่าพ่อแต้มเอาจับคู่เลยครับพ่อแต้มลงให้เบิด หลายสูตรเนาะครับเนาะ สูตรใดมันบ่ส้นบ่นั่นกันเฮาก็มาจับคู่กันลองเบิ่ง เอาไปเป็นแนวทางนำกันเนาะครับ FC เนาะ ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มก็กราบขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อ FC อุ้ยไผหูจักคนเนาะครับเนาะเดินหน้ามันสิเดินต่อได้บ่ ครับ FC เนาะ ครับเอาแคปหน้าจอเบิ่งนะครับเด้อ FC ไปเบิ่งมันเป็นแนวทางนำกันผิดพลาดเฮาก็บ่ว่ากันเนาะครับเนาะ เอาสุดท้ายท้ายสุดที่พ่อแต้มก็ขออวยพรให้ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเนาะครับเนาะให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ถือรางวัลที่1ลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ ครับ เอาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำเด้อครับเด้อคันฮักคันที่ตวนพ่อแต้มเนาะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์บ่ได้เสียเงินจักบาทเนาะครับ FC เนาะ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้ เอาไปพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม